มาจากก็กล่าวชาวบ้านได้มาปักมาตั้งรักอาศัย นับเสียแล้วด้วยใจหาน ลูกชื่อโคมพอชื่อชามนี่ตามเหตุการณ์ประวัติบ้านมาเสีย พอนี้เรื่องเมียมาตายลูกนะ พอเป็นไม้ไล่ซดตอนนี้นอนนอกแกงถูกมากแรงสับสน นะถูกเรื่องคนที่เป็นไม้นี่แหละ ถึงว่าแกเมื่อตอนนี้ข่าวเมียตายถึงควันไม้สักสี ยังอาจีเหมือนกัน น่าสงสารเด็กไม่แม่คนแก่ไม่มีเมียมาตายเสียไม่ทันเท่า พอก็ความโศกเศร้าลูกนะ หยุดทำงานต้นปักเตียงเลี้ยงวัวมันนั่งกินกันช่วงพอลูก คุยกันจังทุกใจ พร้อมกับข้าวร้อยเลือวันนี้พอกะจี้เนื้อนี่นะลูกนะ กินร้อยจานต้องพอลูกแล้วกินกันน้ำมูกเลยพอนะ วันนี้แกงห้อยนี่ร้อยว่าแกงไก่ชามชอบใจพลางช่วย ตัวยต่อดอง โคมตั้งสดตั้งจานนี่ชามก็ช่วยหยกตั้งตัวใจหาย พอทำปนีพอกูมานั่งได้ของอยู่แหละ พอใจดำจริงจริงจริงต่อดองจับมาต้องให้หมูกหลอเพราะว่าพอใจดำ อย่าทำแบบนั้นเลยลูก กูจริงตัวต่อดองมึงมาจอดเนี่ยมึงอีตีบกูมึงอีต้องกู มึงใจดำมากหน้ากับปอนี่กูพวกแม่มึงแล้วเนี่ย พวกแม่ก็รู้แหละแต่ว่ามึงใจดำมึงไม่กี่วายใจเหมือนกัน ไม่ไหวแล้วหรือก็กูตั้งแต่แม่มึงตายนี่มันเป็นไม้แล้วแล้วแม่นะ แม่ตายใจอะบอกมันน่าใจไม่ทันมันเลยลูก ตายใจทันแต่มันนี่ตายใจแล้ว จากใจดำตุ่มกูไอ้เป็นไม้จัง แล้วคนกระตอกมือมันนี่นอนไม่รับเลยแล้วกูคิดมาคิดตาย ไปข้อเจ้าปิ้นอยู่จากแค่ควยไม่เอา เอาเป็นดันทื่อดู เจอเอาราชาแล้วกับตึน อยู่มาเขาว่ามันมอกอยู่ เป็นไหนเห็นไหมเจ้าปิ้นเราอย่างแควจันดู ใช้เขือกต้นรุ่งดู ใครอะตาปิ้นดู จนเฉยตายฮะใครเอาทำเลยกันละ เอาคลอด เวทนาพอแล้วจนไม่เลือกเราต้องคนพอ หันที่การนี้ก็ เนี่ยเพกนะลูกนะชนนี้ไม่ใช่อย่างทางแล้วผมแม่นนะ อย่างทางแล้วไม่ชนใจ อันมังกูเลยเวทนาจังแล้วกินข้าวกับจอเบียนแล้ว เวลาไอ้ตอดเคยเป็ดตอดกับจอเบียนเนี่ยมันนิ่มตั้งเป้ หนังกินกันเวทนาเลยนะ จิ้มน้ำพริกกับลูน้อม เวลามาตัวใจแกวกได้บอก <laughs> แกวกได้บอกไหวไปเอากู มกลูกเกลือยาวแล้วพวกวินย้อนลงไป ไอ้นั่นทำพิธีการเล่นกลาม <laughs> โมยตาย อ๋อจริงนะ ทีนี้การที่เรากินนิ่มที่ จอบจะกินกับไก่ทอดนั่นเป็นการลดกรดในกระเพาะ มันนี่ตายโหงเพราะบาตามานนั่น บาตายักษ์ยักษ์กับมานกับแม่งเดียวกันแหละ เหมือนเรื่องเวทตาเวทันโขกัน เวทันดอนดอนโขกำพนามนี่อ๋อจริง นั่นเรื่องนางผู้ขี้นั้นมัดซี่ มัดกับผู้กำจัดเหมือนกันเนี่ย เรื่องเต่าจู้ต่อยชู้ชก ชกกับต่อยกับหน้าปกเป้นะ เตี้ยงไม่เข้าข่าวนี่เตือนกูแล้วพอยิงเอิร์ดก็เปื้อแล้วนั้น ได้วันเดี๋ยวกูไม่ชน งับไปพอได้เขาแล้ว แม่เอ้ยแม่ นี่ถ้าก็ไม่ช่วยน้ำท่วมได้ตายกันแล้วถึงกับผมไหม ผู้ใหญ่เทียมป่ามาแจกตั้งจ้องตุ้งเขาจ้านเติบเติบ ผู้ใหญ่เทียมเรากับลำจริงกับชาวบ้านนั่นเรียกว่าไปแจนเข้าไปแจกป่านนั้นเลยดีนี่ ก็ให้มาเต่าได้กัดได้ไปเต่านั้นแจกหมด ผู้ใดกันทิ้งตั้งจ้องตัวรู้เดินเดินล้นมาแล้ว ไป ไม้ชิบและจอปอก เขาคนมาไหว้ใต้ต้นน้ำเปิดเทียนเต็ม มาเอากันเที่ยงแห้ง ไอ้พวกแกมาเหลือกล้องไม่ <laughs> ไอ้พวกที่เขายังอีกินยังอีอยู่ยังอีใจเนี่ยพวกไม่เดือดร้อนเนี่ยพวกนั้นเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่ตันไหวช่างตันที่ ไอ้พวกเปรตหน้าอ้อก็เรียก ปลาไม่ตันไหวช่างตันที่ลงมือแดกแล้ว ไอ้คนที่อยากจนจริงๆไอ้คนที่เวทนาจริงๆไม่ใช้ได้แล้วไปได้คนพอได้ไปแล้วเขาตึงมือเขาก่อนนี่ ร้อยแล้ว คนเราชิบไม้ที่ชาวบ้านชิบไม้จริง <laughs> พอได้รวยคนนึง ไม่เกี่ยวแล้วใจเขาตายบาตายบากันทีนี้นะทำใครตายได้ตายเอาดิ นี่ทำแถวนี้ไม่รู้เขาแจกกันมั้งไหมกูเห็นเจ้าวันไปเอาที่นู่น ไปที่พี่ปูน เพลงบอกจ้อยป้ารถไปคันหนึ่งเจ้าวันไปกันป้าตุ้งไปเหลี่ยมคุณนึกว่าเอาซ่านไปให้เราลงไปอมใจนู่น ไปนั่งดำปี ให้เราตักต้องกันเว้ย เราต้องการเอาสักลอยด้วย ลูกก็อย่าหนูพอ น้อยอย่าง ค่อยไม่น้อย เดินตรงมาทางนี้โอ้ ลุงจ้าง ต้องใช้น้ำป่ามาออกนี่แล้วมึง แกคนรอน้ำอยู่แล้ว ไม่จับไม่ชวนไปเดินเดินน้ำป่ามานี่แล้วมึงขา ขึ้นหนังลุงจ้าง มานั่งกูย่องอยู่ ทำบุญให้เบือนมั่งแล้ว แม่ได้จับปุโต แล้วป้าพูดละ บายพี่ ลุงจ้าง เคยไม่แรงอันนี้ ได้กางเกงน้ำท่วมก็มั่งแล้วไปเอามั่งอาจารย์ก็ได้กองลุย ลุงจ้าง ไม่แรง ไม่ใช่มึงจ้า ลุงจ้างนี่แกเล่นคนเป็นมาได้แล้ว มันพลื้อแล้วอันนี้ ไม่รู้เขียนหนังสือว่าพลื้อเลย ไปแล้วอะ มึง อ่านแล้วที่พอ คน เรามาจะเครือกกูแหละเห็นไหม อ่านตา รายการในพวง วันที่20เดือนกุมภาวันมาฆะ โนรายรวย นั่งต้ม นั่งปลอม ดนตรีคาราบาว ไอ้ไรอะบอก เอาคนนึกว่ารายการไหนพวง ไม่ได้เรื่องแล้วกูแหละ อย่าเพิ่งมีอะไรในกวาง สวัสดีนายต่างช่อง เราคือตาโอนพิชัยเรามีความจำเป็นที่พูดไม่ได้ นะ ก็ให้นายต่างช่องคนตามเรามาเติดเมื่อครบ7 วันแล้วเราจะพูดกับนายต่างช่องได้แต่ตอนนี้ เราพูดไม่ได้ เราจะเป็นใครก็ให้ท่านตามเราไปแต่ท่านจะมีความสงบสุขท่านจะมีความสบายในอนาคต จบเบอร์แล้ว อย่าอยู่เลย บ้านแบบนี้ อยู่ทำไมนะ น้ำโซ่ใหม่ไม่จังไป เวียดนามแล้ว นี่ได้ทำบ้านนี้กำนันกลองง่ายไหมหนึ่งไม้ ช่วงใหม่ไม่ได้มาตั้งเปลือกปอกปลอกหรือปอกเปลือกหรือเดาว่าดอได้ กายก็มีใจให้ตา แม่เอ้ยแม่ ไปอย่าอยู่เลยบ้าน ตามไปกับตานั้นดีว่าต้องใช้ว่าตาคนนี้คงจะเป็นคนพอได้ คงจะมีเกียรติมียศมีศักดิ์ศรีในวงสังคม ทีนี้แกถูกบีบกันจากวงสังคมแคบๆแกอยู่ไม่ได้แกจำเป็นต้องออกจากบ้านจากเรือน แกต้องการจะมีคนรับใช้หรือต้องการจะมีคนคอยปรึกษาหรือคอยช่วยเหลือเพราะฉะนั้นไปพออย่าอยู่เลยไป ตามตาแกนี้ไปไปก็ไปกันนั้นอย่างไรก็เอาไปมัด ไม่ต้องกลัวกางเกงอย่างตวงเอาไปมัดเลย เปล่าเจมบอลกูอย่างตุ้งหนึ่ง ตุ้งไรตุ้งคลอกแคลกอ๋อ เกา กระเป๋าเจมบอลจะมากุ้งคลอกแคลกเหรอ ไล่เรื่องกูเลย จัดการนะพอไป
นายจำดับลูกเลี้ยงม่านบัดนี้ด้วยกับซ่านต่อ
ไม่ลืมนะ
ใส่ฉับใส่ปลายจอไว้ชัดพร้อมทั้งกล้วยจัดวี ดีปลีเขี้ยวเคยปลาเฮ็ดนาจีอ้อปลาดีใส่เกลือ พร้อมด้วยลูกเขือดาว
เอาไปไหม
ทั้งกงทั่วแตงกวาหรือขี้ปลาบวบปุกจุกรวบตั้งไว้สักเถาหัวควายเศร้า จำประจำนำหน้านี่พาลูกเต้าตามตาเต้าผู้รู้เดินตามครูพิชัย พอเดินตามครูพิชัย และชีวิตไม่บรรลัย ประวัติการกาบาวนี่ไม่เข้าใจว่าผู้ใดก่อกรรม นเรศจำเป็น แรกหน่อยๆทุกรอยแผลในกระแสซี่แต่โชคดีมีคนประสบ ที่เขาได้มาพอกแมน ช่วยชีวิตน้านาดไม่กล้าเด่นเนตจำเป็นต้นทาง ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ซึ่งพี่น้องที่มองนั่งนี่คงสังเกตว่าต้นไส้ปลายเอก ว่าผมนี่ อยู่ประเทศไหน ประวัติการชายบางไม่เข้าใจมาอยู่ในพระบุรี กับเสด็จพ่อกรียพันธ์ เราพอจะจัดในรีนู้นะเธอก็อยู่รมองป้อมกับอารีเหมือนพี่น้อง ลองควัน มาสักสื่อมดไม่กดคิดเราจิตผูกพันเราเหมือนกันพี่กับน้อง รวมทองเดียว แต่สายตาน้องอารีมักจะมีความผิด นั่นนู่น กลุ้มใจเท่งหนุ่ยเหนื่อย กินไม่ได้นอนไม่หลับนะหมู่เนี้ย หวนคิดถึงชีวิตของผมความเป็นมาของชีวิตผม ไม่รู้เป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมพ่อแม่ของผมจะต้องลอยแพผมมาด้วย นี่นะเป็นบุญพาดวาสนาดี ได้มีคนมาพบเห็นแล้วก็นำมาขวากไว้กับเสด็จพ่อกรียพันธ์ พระแม่เจ้ากัญญาณี ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระเมตตากรุณา เลี้ยงดูผมจนกระทั่งว่าเติบโตเป็นหนุ่มขึ้นมา นี่เป็นบุญอักโขอยู่แล้ว แต่มิน่าเล่าทั้งสองพระองค์ท่านทรงมีพระราชธิดา สวยเลอเลิศมาอย่างนางฟ้าที่หยาดฟ้าลงมาดินเธอชื่อว่าจิตอารี ผมกับจิตอารีเนี่ยรักกันเหมือนพี่กับน้อง นะ แต่พระเจ้ากรียพันธ์คล้ายๆกับว่าท่านจะมีความประสงค์ที่จะเอาผมเป็นราชบุตรเขยอย่างนั้นล่ะ
ความประสงค์กับพนันนะครับ อันนี้ต้องการเอาข้าวมาให้ท่านเอาจานมาให้เคยกินแต่ว่าเคยมันไม่กล้ากิน ไม่เป็น คือถ้าว่าคนถ้าเป็นเนี่ยแต่ไม่ถ้าว่าตัวเป็นแหละที่หัวใจเนียน แล้วก็ ทอดเกล็ดออก แล้วก็ต้มใส่ตัวดอง ไอ้ร้อยปลาหม้อ ไปนุ่มมาแล้ว ฟันไปเรื่องไอ้แดกนู่นนะ ไม่เรื่องจริงกันไปแล้วกูเชื่อ จนไม่มีนิสัยเจ้าชู้ โรขนาดไปเที่ยวอันเดินทริปยิ่งไม่รู้จักเราทำไมมานั่งคุยกับเราอยู่เลย มึงนี่ ห้ามคืนนี่ตะวันปากแดงแปลบ แต่ว่าแว่งอ๋อ ปากแว่งนั่นนะ ผู้ก็ไม่ใจยังนะ แต่อยู่ช่วยหน้ารำเลยได้ มากับผอมมันร่องคน มันนั่งแหล่นั่งช้าอยู่กลางคนนู่นในอันเดินทริป ผมปล้ำจนออกมาปอบ มึงทำเปลือล่ะชาติเรากับลูกตัวขั้ว ที่อันจัดพิษตัวผอมมันทำตายช่วยคว้านหยิกมันเหลงแขตาย <laughs> เวรหน้าแล้ว เนี่ยมันเข้าทำนองที่ว่า เรามาอยู่กินบนบ้านก็เลยทำตายที่ใช่รัดร่างกา ไอ้น้อง สิ้นเรื่องรักเนี่ยเท่าใดไหมรู้แต่น้องจิตอารีรู้ปฏิดารู้มีความประสงค์จริงๆต้องการที่พบกับน้องสิ้นเรื่องรักและต้องการที่ประเคนให้อยู่ทุกเวลา ไม่เจ้าชู้ปลับไปไม่รอด ก้องปันนี้ต้องจับควับ กอดคอปุ๊บ ช่วยเพียบ จูบพึดนั่น คนเจ้าชู้ต้องกอดพับจูบพับ ถูกจับพับติดร่างพับ ไม่ลุกพับอ๋อจริงจริงกูเชื่อ ตายดังพังพับไปแล้ว เราเด็กบ้าเบาขนาดเงินนิ่งยอมเลยกับกู ติดหอมแอมเลย อันอยากจะเชื่อนะว่ากูแต่งงานกับชารุณีหยุดแล้วเนอะ ข้าวลือเปล่าๆแล้ว โมยใต้บาท <laughs> อย่างจริงจริง นี่มาเรียกว่านี่ไปพบปุ๋ยไอ้ยา น้อยอ่ะ พรทิพย์พรทิพย์อ๋อ น่ากลัวเลยตั้งนางงามโลกนะ พบกันหน่อยในตู้ตัดอ๋อ พอก็ออกในตู้ตัดกูไปนั่งคิดอยู่ไม่แรงคำเดียว <laughs> คุณนึกดูแต่ตอนนั้นนะตอนนี้เขาสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ก็อย่างนักข่าวสัมภาษณ์ปุ๋ยแน่พรทิพย์แน่ นะนักข่าวถามว่าเป็นไงครับคุณพรทิพย์ เมืองไทยเนี่ยสบายไหมครับนานๆมาเนี่ยบ้านเกิดเมืองนอนของคุณน่ะ เพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศเสียตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่นอนแบบบอก โอ้ยหนูรู้สึกสบายค่ะ แรงกว่านั้นน่ะแรงไม่ชัดและแรงไทย มันติดร่างไปได้เลย เป็นไงครับ อากาศเป็นไงบ้างในประเทศไทยโอ้ยหนูรู้สึกร้อนค่ะ ร้อนแหละหนูรู้สึกร้อนขาอันนี้ <laughs> แต่ก็ทำเป็นไงครับเยี่ยมเยียนเด็กๆกำพร้าเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมครับโอ้ยปุ๋ยรู้สึกหน่อยขา แล้วเป็นไงครับเมื่อยไหมครับโอ้ยปุ๋ยรู้สึกหมอยขา ปุ๋ยรู้สึกหมอย <laughs> เวทนาจริงไงเนี่ยกูเลี้ยงพระเจ้าจำของแปลกๆกูไปเห็นเอาละร้อยเลย อันนี้ทำให้กูเว้นใจอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คราบอันนี้ก็กลิ่นเอาเราไอ้ร้อย กูได้ยินเอาในตัวตัดเพี้ย อ้าวเจ้าบ่าวลืมหมวกแล้ว เป็นไงพระเอกไม่รวยพี่เลย ไปซื้อปูนเลยไปลืมหมวกกันในร้านหน่อยเจ้าเอามาให้เอาเลยพระเอกนะ มันเป็น แน่ตัวนั้น ตั้งแต่แรกที่อยู่ไกลๆ ผมมันเหอยู่นะ
แล้วถึงนี่น้องแต่งตัวเรียบร้อยไปไหนครับ คือผมสงสัยนะ ชีวประวัติของผม ว่าผมนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ต้นกำเนิดของผมอยู่ที่ไหน ถ้าเรามัวนั่งนอนอยู่ที่นี่ เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นลูกเต้าเหล่าใคร และความสำคัญที่สุด เราไม่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีหรือผู้ที่มีพระคุณต่อเรา นะ ลูกที่ดีต้องรู้ว่าพ่อแม่อยู่ที่ไหน พ่อแม่มีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ เราต้องไปดูแลท่านบ้าง แต่นี่ผมไม่รู้แล้วผมจะทำยังไงอะนะ แล้วมีโอกาสไหนบ้างที่จะได้ตอบสนองบุญคุณของพ่อแม่ ทั้งๆ ที่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเรามา แต่ท่านผู้ให้กำเนิดเรามา นะ แม่อุตส่าห์พกท้องพกพุงมาตั้ง 8 เดือน 9 เดือนอย่างเงี้ย เราต้องนึกบ้างสิ หนูนุ้ยเท่งไม่มีเหรือพ่อแม่นะ ยังผม เจ๊งอะมึง ตายโหงมาแล้ว ตายบาดพร้อมก้อยรู้ไหมกู ตายเปลือ อ้อ วัดหน้าก็เลยราชรถมาเคยนะอย่างน้อย
ราชรถอะไรอะ
หกล้อฮะ แล้วใช้เดินเพื่อหกล้อชน พอเมามาที่ไหนนี่ แต่ว่าเมา ว่าพอเมา เมาหยัดมาในโพดนี่ว่านั้น
หยัดมาวัด
เออ เมาแต่เดินอารามนอกนั้น แม่ก็จะยุ่งหรือมันลากพระวัดตรงเพื่อน เออ ลากไปลากมา โครม ก็ได้ตายทั้งสองคน ของกูยิกรถอยู่แค่ครึ่งชั่วโมง ไหวราคาร้อยไม่ทัน
มึงจะกับตันกับพี่
แล้วมึงยังครบเหรอ
อ๋อ ยังครบของกูทั้งพ่อทั้งแม่เขาแหละ ไงนุ้ยอยู่อะ กูไปอยู่บ่อย ไปประจำ ไปแลพ่อแลแม่กู
เออ เป็นประเพณีวัฒนธรรมของเราชาวนครศรีธรรมราช
พอเดือน 5 ทีเราไปเยี่ยมพ่อแม่ ซื้อผงซื้อผ้าไปอาบน้ำให้พ่อให้แม่
ไอ้เหนื่อยไม่อ่อนไป
อ้าว ทำไมใจกูนี่
อ๋อ แลทำแรงดีแต่เด็ก นี่ก็เรียกไอ้มนุษย์ใจสัตว์
อ้าว อ้าว ไปเลย ดูถูกนะเนี่ย ท่านว่าผมมนุษย์ใจสัตว์นี่ไม่จริง ผมเป็นคน ใจแต่จะแรงปานนั้น บัดนี้โกรธไหม ถ้าพี่หลวงว่าเติ้นปานนี้
อ๋อ กูก็กูโกรธ เออ กูว่ายอมไหม